มาต้องขอาแบรประจกวันอาทิตย์ที่21เมษายนพิศวาคมนะครับเราเดินทางมาถึงคู่ที่2ของรายการเป็นการต่อสู้ในรูปแบบมวยไทยนะครับระหว่างตีเล็กกับนัทพลน้ำหนักช่าง1 3 3ปอนด์เท่ากันกับส่วนสูง178ต่อ168นะครับอายุ21ต่ออายุ16กับ15ไฟชนะ10แพ้5 18ไฟชนะ12แพ้6นะครับในฝั่งของนัทพล We will keep it under Muay Thai rules, this time in the 133 pound weight division. Tilek TNSU Chompon versus Nanapon Yok Tarak Muay Thai. We've got two out of towners fighting in neutral territory. Tilek coming to us from Chompon province versus Nanapon, who is from Krabi. Uh, they are about five and three hours away from here in Patong respectively. So great to see Patong Combat League giving a platform to young up-and-comers from different provinces of Thailand. Uh, Dilek is 21 years of age and 178 centimetres tall. 15 fights, 10 wins against 5 defeats. That is the red corner. In blue, Narapon Yotarak Muitai. 16 years of age, 168 centimetres tall. 18 fights, 12 wins, 6 defeats. So we've got a 10 centimetre height advantage... To the red corner, who is also five years the senior of his opponent. Maybe you could guess would be the stronger of the two. Let's see how the young up and comer, not upon Yotarak Muay Thai, can navigate that. Really excited for this one. I always like to see the up and comers battle it out. <laughs> วันนี้ส่งเข้าประกวดสรายครับรายแรกนั้นเพชรจินทราแพ้ไปแล้วนะครับมาดูว่าตีเล็กนั้นจะก,กูช้ช่อของมองชกอ,อชุมพรได้หรือเปล่านะครับส่วนนัทพลนั้นเป็นนักชกจากกระบี่นะครับตอนนี้ไปซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยโยธารักม์มวยไทยนะครับต้องบอกว่ากูนีนี่เก๋กับสดนะครับสนามมวยปาตองครับภายใต้การบริหารงานของดรชัยนันท์สติกุล เรามีมวยให้ชมกัน5วันนะครับเป็นมวยไทยนั้น4วันเริ่มจากวันจันทร์ครับสุดวัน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 รันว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 ่นวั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 ยวันวันวทนกันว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 านวันวันวันรันมันวันวันวันเันวอนวหนวันวัมวันวันวันสันนะครันโดย เบลเตอร์หนุ่มน้อยเมืองใหญ่พร้อมทีมงานครับทั้ง5รายการเราได้รับการสนับสนุนจากท่านนายกบัญญัติสุทธิกุลนายกเทศมนตรีเมืองกระทูและการในนารีสอร์ทแอนด์สปาเป็นบรรยาการื่นริงในธรรมชาติเสน่ห์ภูเก็ตในคืนที่พักที่ในนารีสอร์ทแอนด์สปานะครับสนามมวยป่าตองขอขอบคุณท่านสุวรรณสวรรณประทุวาราการจังหวัดภูเก็ตขอบคุณท่านธีรวงช่วยชูและประหลัดจังหวัดภูเก็ตนะครับขอบคุณท่านพอ อาวุธเคชือบละรับผู้ในการสำมร,รางานการกินลายประเทศไทยเป็นจังหวัดที่เก็ดที่ไอการสนับสนุนสนับมวยปาตองด้วยดีเสมอมาครับโยนาห์ชนะโยธารักมวยไทยขึ้นมาทบมงครเองเลยครับในมับีธยมศึกษ คนก็สับมือให้โชคยกทีหนึ่งครับเอาแล้วครับเดินบู๊ทันทีเลยครับนัทพลสปยบซ้ายกับขวาครับตีเล็กนั้นซ้ายนะครับนัทพลนั้นขวาเบียดเด่นเหม็นที่แกงขวาแล้วครับนัทพลเบียด้ามาตีเล็กวางซ้ายโตเอาแล้วครับรุ่นน้องไม่เกรงสักสีรุ่นพี่อย่างนี้ก็สนุกเลยครับจังหวะเตะขวาต่อยขวาเอาแล้วครับมาเป็นชุดเลยครับนัทพล ต uh, ีเล็กรอจังหวะส่วนแขรงซ้ายคืนแล้ครับแข้งซ้ายมาคนระดกคนระทีครับอยู่ที่การยืนระยะแล้วครับ n o a whole lot of feeling out for round number one as they charge into the clinch. Good way to test the strength early. Just feel out that clinching range. Of course, an opposite stance match up here. n o d a p o n Standing in orthodox, Delek is the southpaw. We've already seen some big kicks from that open side. Heavy right kick landing from Nanapon. Once again, follows with the hands. He's landed some big shots this round. He covers the arm and elbows. Dilek is wise to lock on. Close that clinch up, not leave room for any more elbows. Tries across the face, referee separates them. This one is off to a frantic start as they settle back centering oftentimes when you see the fight start at a frantic pace things will slow down the guys have got to save enough energy keep enough in the tank for the full five rounds T-Lek faints and hops in just gauging reactions now they've both landed some shots they both had a chance to feel the power and the strength of their opponent heavy switch kick and slides out of range of the punches ที s สุด beautiful beautiful craft beautiful spatial awareness from t i l e k who uh, kick's again but he makes the t e e t h palm นั o พงศ์นัทพนั่นไม่สนแล้วครับรุ่นน้องรุ่นพี่ดูครับจังว่า่อยมัดหนึ่งสองแล้วพยายามจะเติมด้วยแข้งขวาตีเล็กนั้นพยายามจะโต้ด้วยแข้งซ้ายครับแต่ยังไม่โดนยังไม่เข้าเป้าครับข้งซ้ายของตีเล็กเจอแข้งขวาอีกแล้วครับโอ้โหดูว่าจิตวิาของนักชกจักระบี่ครับ That Ryan kick of Nanapon has landed across the torso of t a number of times this round and the way it's the way it's getting across, it could be a showstopper as the fight progresses. I get the feeling here it's made t weary to step in doesn't want to meet that power right kick of natapond there he goes with his own left kick making his presence felt as he falls to the canvas round number one is in the books and this is looking like it's shaping up to be a good one ขานะครับแทงหมัดเก็บซ้ายแล้วเติมด้วยแข้งขวาครับขับบนทวนเลทิ้งหมัด1 2 3 4สสี่แล้วเติมด้วยแข้งขวาสปีดก,กันเ่อวุฒเด่นอยู่ที่านชจากจักรกระบี่กับฝ่ายน้ำเงินรุ่นน้องนะครับนี่นกับกระแทกหมัดแยบแล้วก็ล็อกนายมาใส่ลูกขยันเลยครับในขณะที่ตีเล็กพยาย,ยามยะสวนด้วยแข้งซ้ายแต่นานๆออกมาทีครับคิดชา้าทำช้านี่เจอ อาวุธของรุ่นน้องครับมีสอกสลับครับโอ้โหดูวัดแรกกันมันจริงๆครับยกแรกเดินทางสู่ยกที่2ของมวยเูื่อที่2ของรายการครับเด่นเล็ก Round number two is underway, and much like we started round number two, they are one, excuse me, they are coming out firing. Left kick lands once for Tlek but blocked on second attempt. I like that evasive footwork after kicking from Tlek Very crafty at sliding out of the way of Narapon's offense. Van Apon walks into another left kick from t i l e k who just beautifully timed. Kicks out the support leg as n a t a p o n attacks, and it takes some energy to pick yourself up off the canvas. y e a That will play in t i l e k s favor. เงินของเปิดเกมเข้าหาแล้วครับนัทพลแต่ดูครับวงนายตีเล็กขวางแล้วเสียบด้วยเอาซ้ายครับอาศัยลูกเก่าแล้วครับดูจังหวะขวางของแกก็ทําได้ดีนะครับตีเล็ก And It's a beautiful control in the clinch there from Tilek, landing a couple of big left knees across the torso. They into the clinch they go once again. This looks to be a strong area from Tilek. I might expect him to try to push more of the fight here. Was smart. Get his glove across the face. อ๋อนัทอภนอเบตเซ่คิก once again เราคุยกันเรื่องนั้นไปแล้วในรอบตีสเวฟไม่ค่อยได้โอ้โหดูครับจังหวะศอกซ้ายศอกซ้ายของเดินเข้าไป2ครั้งเลยครับนัทอภจังหวะหลวงเข้ามาครับตีเล็กกันรอจังหวะสวนด้วยศอกซ้ายเลยครับอ่าวงในล็อกได้ตีได้ไหมตั้งกระแพกขาวให้เลยครับดูครับลูกเก่าของตีเล็กครับไล่กันมันจริงๆครับ Tilet moving from strength to strength, fighting a beautifully smart round thus far. Landed a big crossing elbow that sent Nunapon to the floor. Not ruled a knockdown, but definitely took his equilibrium. upon landed a couple of big kicks there. Back into the clinch, and just gorgeous turn and off balance from Tilet. He's having fun in there this round. I get the feel as he gets more comfortable. strength knee knee offense and defense from hands his sides just Pons Hospital skit himself some good defense there Tiet baiting at both sides over the bar from for from over knee knee sides and clinch clinch and good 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 Fac good by o c u เริ mm ่มใช้แววความเก่าแล้วครับตีเล็กแต่อย่าหมดอย่าช็อตได้เห็นนะครับนัทพลพยายามจะเร่งเกมครับเจอแข้งขวา ยังคงเดินหน้าต่อครับนักจแกรกบ,บีรุ่นน้องโอ้โห,หใจนี้ต้องบอกสอบผ่านเลยครับลอในได้ตีตีเล็กพยายามจะขวางหน้าโอ้โหพยายามจะยัดด้วยเข่าซ้ายแล้วปักด้วยศอกซ้ายครับแต่นัทพลไม่สมครับพยายามจะใช้เหลี่ยมหมดยกครับโอ้โหเดือดจ,จริงๆครับ Early in round number two, but Nanapon battled back very, very well. Big right kick from Nanapon, followed by the lead hook, chasing T Lek down, gives away position a little bit and runs into an elbow. That landed hard. Like we said, no eight count, but definitely a solid shot. And that's what I was talking about Nanapon battling his way back into the round. Tilek loses position in that clinch, briefly has his back turned and eats a power right kick through his trouble. Both sides very much still in this one. Things are about to heat up for round number three. เดินสู่ยกที่สามนะครับของมวยคู่ที่สองของรายการโอ้โหต้องบอกว่าสองยกที่ผ่านมานี่ยตัดกันรบตัดกันรับแล้วครับตีเล็กนัในทางยาใส่ลูกเต่าก็แตกนัะโถนใน,นประเภทดื้อเลยครับเป็นมวยที่ต้องบอกว่าบูสู้ใไตเกินร้อยครับอยู่ที่การยืนระยะปลายป,ปลายครับมาพิสูจน์ครับยกที่สามเดินหน้าพยายามจะโต้ด้วยแข้งซ้ายนะครับตีเล็ก นัตวนเบียดเข้ามาวางแข้งขวาครับพยายามจะลุยพยายามจะเปิดเกมนะครับตีเล็กรอจรังหวะพยายามจะตบออกมาแล้ววางแข้งซ้ายนัตวนเบียดเข้ามาตีเล็กวางซ้ายอ่านครับล็อกในได้พยายามจะกดแขนไว้ครับแล้วก็ขึ้นคอได้นะครับน,ะะบนัตวณขึ้นคอได้ขวางหน้าได้หรือเปล่าโอ้โหหมุนเหลี่ยมตีครับคนละดอกคนละทีครับวงใน looking at how some of these clinch exchanges are going. i wonder is the condition beginning to betray t -Late? he was very, very strong in the clinch in the early goings of round number two. but natapon appears to be getting the better of some of these exchanges now. t stepping back, perhaps trying to conserve some energy, looking to play the counter. kick versus a counter hook. upon now. Getting on the front foot, he's chasing T Leg. Eats a counter kick though, he's got to be careful. Nice teeth, charges in behind some punches. Locks on in the clinch, swinging in some big knees. Yeah, T Leg not clinching with the same authority that he was in round number two, but manages to block out that exchange. Roundupon right will get right back on the front foot though. So look at my dad, the look at ขวางซ้ายแล้วล็อกในตีเล็กขวางได้ขวางได้แต่นันทพลตีด้วยขวาครับตีด้วยซ้ายตีด้วยขวาพยายามจะสูญด้วยขวายครับแหมลูกวงในนี่นันทพลอาศัยลูกขยังละครับเออเล่นงานารุธพีนั้นไปไม่เป็นเหมือนกันครับนัทพล looking stronger and stronger as this round progresses you can see from the body language and the facial expressions of these two Confidence is sitting with the blue corner, but Tilek can snatch this one back in his favor at any time. Once more in the clinch, it's the big knees of Natapon in blue versus the knee bars, the stalls, the blocks from Tilek. He's struggling to keep Natapon off him though. Looks fit as anything, does the blue corner. Big jab. Nice counter to the attempted kick. Upward elbow once again from Tilek. พยายามจะบดพยายามจะเบียดพยายามจะใส่ความสดของร่างกายแล้วครับนัทพลแหมหวัดที่ขวาแล้วล็อกในได้เหน็บด้วยขอขวาตีด้วยขวาซ้ายแหมตีเลยพยายามจะตั้งกำแพงคาไว้ครับแหมดูครับอยู่ที่การยืนระยะแล้วครับว่าใครจะมั่นคงกว่ากันวงในนั้นนัทพลทาได้ดีกว่าครับแต่วงนอกดูครับขยับเขก็มาพยายามจะปักศอกสวนครับหมดโยกครับ Attempts not quite coming in flush the way they were for Tilek that round, still giving Nadapon a lot to worry about. But Nadapon playing a little bit more of the long game in that clinch. I feel a lot of those clinch exchanges were raw strength and power versus finesse and timing. It was Nadapon with the heavy knees with the tight locks, but Tilek doing everything he can to control the posture. To, to to stall out those clinches and evade damage. This one very much still up for grabs as we approach round number four. <laughs> ขโมยคู่ที่สองยกที่สี่ครับอือสองยกกับอะไรก็เกิดขึ้นได้มาดูว่าลูกเก๋าของตีเล็กจะช่วยได้หรือเปล่าครับหรือว่าลูกสดของนัทพลครับโอ้โหสามยกที่ผ่านมานี่นัทพลพยายามจาลูกวงในแล้วครับในขณะที่ตีเล็กมีศอกซ้ายครับชวัดเฉวียนเลยเกินมาพิสูจน์กันต่อกับยกที่สี่ครับ Here we go round number four that's the money round In five round Muay Thai, and this one could very well still be up for grabs. Big kick from Tilek, steps back. His corner were calling for counter elbows. They've landed well for him thus far in that fight. Attempts the hook, but Natapon manages the distance well and counter kicks back into the clinch. They go. Good hand position across the face, but I love the clinch style of Natapon, just battles through. Doesn't let Tilek get away with anything. Fights through those blocks, makes him work. Superior conditioning, maybe, is the feeling from the blue corner. Just giving nothing away, marching forward. Tilek starting to show some signs of fatigue as he eats a kick over the glove. None upon changing levels now. Looks like he's having fun. Gives Tilek a bit of a smile. There's the elbow.

พยายามจะล็อกในแล้วพยายามจะสับศอกซ้ายนะครับนัทุกคนแม่โดนแล้วกันเดินตลอดลยครับอาศัยความแข็งแรงของร่างกายครับจีเลยสตูนอย่างยูซ t งดั that inside b l once again but n a t a p o n marching forward เดลัก takes a deep breath he can always find those elbows though n a t a p o n s got to watch for those very crafty is the red corner but Out upon in blue, looking strong, marching himself back to back. he keeping and blocking very well this round. That's allowing him to hold the center ring. Evades that elbow attempt. Elbow up the center again. Very, very crafty elbow where. One landed one under the eye. As they separate, I oh, look to have a closer look. there. Yeah. might be some marking under the. Yep, there is. พยายามเหลือเกินครับนัตพลพยายามจะลุกวงในในขณะที่ตีเล็กพยายามจะสวนด้วยศอกซ้ายครับนัตพลไม่สนแล้วครับลลอกในได้ตีเล็กพยายามจะโต้ด้วยแข้างซ้ายเข่าซ้ายครับเจอเข่าขวาสวนแลกกันคนละดอกคนละทีครับบริเวณใต้ตาของนัตพลนั้นช้ำเพราะพิศอกนะแต่ยังไม่แตกครับแล้วก็ปักด้วยศอกซ้ายอีกแล้วพยายามจะถีบแล้วเกี่ยวด้วยปักด้วยศอกซ้ายโหมดยกครับ good round until some of those elbows started to give him trouble opened a cut it looks like some swelling in that eye it's starting to cause it to shut in the latter part of that round was causing him some visible discomfort let's look at some of these clinches knees landing with authority yeah, look at the facial expression there from that upon he's uncomfortable from that cut eye how's that going to affect him as the round progresses Watch the blue corner kind of pull the hair back. They're trying to wake their fighter up. They feel he's, he's taking some damage. Animated from both corners. Very, very important that they get this right. Only three more minutes to work. ที่2ของรายการครับโอ้แลกกันสนุกจริงๆครับคู่นี้ตํางบอกว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้แลลวครับบริเวณทางด้านซ้ายนะครับใบหน้าซีกซ้ายของนัทพลตั้งแต่ศีรษะลงมาที่ดวงตาโหนกแก้มนะครับโอโอผิดศอกของตีเล็กคนนี้ครับบวมเป่งน,นะครับแต่ยังไม่แตกนะครับอือฮึอ่ออาละครับ ว่ากันต่อครับ3นาทีที่เหลือนะครับว่าเกมจะออกมาในในรูปแบบไหนแข้งขวามาแข้งซ้ายคืนยับโยเดินหน้าต่อแล้วครับนัทพลรุ่นน้องไม่เกรงศักดิ์ศรีรุ่นพี่เลยครับวางทรายพยายามจะเกี่ยวและโต้คืนด้วยซ้ายครับตีเล็ก similar story to kick off round number five that we saw in rounds three and four n a t p o n trying to make his strength and his ring presence felt Tilek more so trying to sit on the outside and play the counter. High kick lands flush, but I wonder how much Nadapon's vision is impaired by that closed eye. Still coming forward with confidence. They go kick for kick. Almost almost sweeps Nadapon to the canvas, but he holds his balance. That's important in the dying moments of this fight. Any mistake, any loss of balance, loss of composure. ยังคงอาศัยลูกขยันเลยครับนัตวอเพยมจับเบียดเข้าหารุ่นพี่ครับดูครับโยกระหว่างแข้งขวาจังหวะแรกแข่งอย่างนี้นี่จังหวะมวยเดินครับนัตวลดูครับเดินตลอดตั้งแต่ยกแรกนะครับ ทีเล็กรอจังหวะยับมาเจอที่ขวาเบียดเข้าหาแล้วก็ระแทกหมัดยับทรายวางทรายยังไม่จะแจ้งเท่าที่ควรครับทีเล็กเล่นชิคกี้ฮอตคิกส์ที่ evading f i g h i n g as h e f e e s he's up on points just trying to protect not make any mistakes but not a ball bon, still pouring on that aggression has landed some strong shots once again this round blocking well too is the blue corner Delec sits in the corner, evades, spun around with that right teep n o d u p o n marching forward now another big kick lands, but meets a counterpunch จัง <c> ว <oughs> ่าแต่ไซ่ต่อยซ้ายของนัดท่านี่ทำได้ดีครับแต่ลูกเบียดลูกเดินลูกลุยนี่อยู่ที่รุ่นน้องกักกับบีครับกวางซ้ายบ้างสลับขวาบ้างนะครับ เล่นงานเราตีเล็กนี่ที่รอจังหวะอยู่ครับพยายามจะโต้ด้วยซ้ายแต่ยังไม่จัดแจ้งกับเจอแข้งซ้ายเลยครับดูครับอีกฝ่ายหนึ่งเดินเตะอีกฝ่ายหนึ่งถอยหลังเตะครับแล้วเจอลูกทิ้งเข้าไปอาการมวยทุกอย่างนี่ดูครับรุ่นน้องจากกระบี่สดชื่นเหลือเกินครับคาร์โบนคิกส์แลนดิ้งซาวด์ออฟเดอะบอร์ดเออร์ควิทอะดัชเมนต์อเวอรคัพ10 seconds remain Tilek steps back, Narapon marches forward, kicks evaded. That is the end of round number five. Brilliant five round battle between Tilek and Narapon. We will go to the judges' scorecards. This is Patong Combat League 19, live from Patong Boxing Stadium. <laughs> ดยควา,วามช้ากับจังหวะวางแข้งขวาของตีเล็กกระโดดโตโดยซ้ายพยายามไะเกีเ่ยวแล้วนีกับเททิท้งเสียจังหวะแต่แกก็ยืนมองเฉยนะครับไปโดนทีบเลยครับจังหวะเตะพลาดแต่ทีไปเลยนี่ครับอศสยลูกไปยันแล้วครับวางซ้ายพยายามจะตกด้วยซ้ายคืนกับตีเล็ก Wow, ladies and gentlemen, what an amazing fight once again. Let's get a good round of applause for both warriors right here. Nonetheless, as you know, there can only be one winner. So, we are brought to the judges' decisions. Your first judge has scored this bout 49 to 48. Your second judge has scored this bout 49 to 48. And your third judge has scored this bout 49 to 48. For your winner, by unanimous decision, Blue Corner!